やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方、何度伝えた。
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอมนะคะ ในคลิป favorite นะคะ เป็นรวบยอด 4 เดือนรวมกันเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆ คือไม่ได้ทำมา นานแล้วนะ ก็ถือว่ารวบยอดเลยแล้วกันนะคะ ก็มาจริงๆของไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่า 3 เดือน 4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแอมก็ใช้ของ เดิมๆค่อนข้างเยอะนะคะ จะมีใหม่ๆที่ไม่เคยเอามาพูดถึงเลย หรือไม่เคยใช้เลยเนี่ยอยู่ไม่กี่ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคือเอาอย่างแรกเลยที่แอมแบบเพิ่งจะเอามาใส่มาใช้นะคะ นั่นก็คือ contact lens นะ ก็ อันนี้ที่แอมใส่นะคะ คือใส่อยู่สีเดียวเลยก็คือสี Mini Sheer Brown ของ Kitty Kawaii นะคะ คือเป็นแบบรายเดือนนะแอมซื้อมาในเพจใน IG ของเขาจริงๆ คือมันมีหลายร้านมากนะคะลองไปหา search ดูได้คือแอมปกติเนี่ย แอมเป็นคนที่ไม่ใส่คอนแทคเลนส์จริงๆ อยากใส่มานานแล้ว แล้วก็ลองซื้อมาหลายยี่ห้อแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบ คือใครคือใส่แล้วคือแบบใส่ได้แบบชั่วโมงนึงก็เจ็บตา มันเหมือนมีอะไรเคืองตาอยู่ตลอดเวลาแป๊บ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  ก็เลยต้องถอดออกแล้วก็คือไม่ได้ใส่คือขนาดบางทีเราใส่เฉพาะแบบอยากไปออกงานอย่างเงี้ยยังใส่ไม่ได้เลย คือซื้อมาเฉพาะกิจก็ใส่แล้วก็รู้สึกแบบมันทรมานอะคือแบบ คือไม่ได้ happy ในการใส่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาลองใช้ ของ Kitty Kawaii เขาเรียกนะ Kitty Kawaii นะที่มันเป็นลูกแมวอะค่ะแอมเพิ่งลองใส่แอมซื้อมาสมมติ3แอมซื้อมา3คู่แต่ว่าแอมเพิ่งเปิดใส่เนี่ยก็คือคู่เดียวก็คือสีนี้นะคะสีที่เป็น เดี๋ยวจะซูมมาใกล้ๆ เนี่ยค่ะก็คือสีนี้ สี มันจะออกคือมันจะเป็นไซส์ตาจริงอะค่ะไม่ได้เป็น big eye เป็นตาเราแต่ว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนคือแอมว่ามันสวยดีแล้วสีเนี้ยอันเนี้ยแอมใส่แบบประจำเลยเป็นสีที่ใส่ประจำนะคะในช่วง2เดือนที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่าอยากจะเอามาบอกต่อมากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบใส่ได้อะแล้วก็คิดว่าน่าจะหาใส่ สีอื่นหรือลองแบบลายอื่นต่อไปนะคะอันนี้คือแนะนำสำหรับคนที่แบบอยากใส่คอนแทคเลนส์แล้วใส่ไม่เคยรอดแบบเจ็บตาแบบแอมอะไรเงี้ยนะคะนั่นคือชิ้นแรกที่เห็นที่แบบเรารู้สึกเลยว่าเราดีใจมากในการที่เราใส่ได้นะคะชิ้นต่อไปนะคะก็คือขนตาปลอมนะเดี๋ยวเราค่อยมาเป็น base makeup ขนตาปลอมของ อันนี้มันเป็นของคุณเฟียสนะคะ ที่เขาทำขนตากับคุณป้อมอ่ะคือคุณเฟียสมี IG ตามนี้เลยชื่อตามนี้เลยของเขาตรงที่ว่าคือเขาแกนนิ่มมากเลยนะจริงๆเหมือนกับยี่ห้อที่แบบฮิตๆกันแหละ คือแต่ว่าอันเนี้ยมันแกนได้ก็มีแกนแบบเป็นแบบ อะไรนะขาวๆก็มีแต่มันจะบางมากแอมชอบก็คือเบอร์เนี้ยเบอร์ที่เป็นแบบเนี้ย ค่ะคืออันเนี้ยมันจะเป็นแกนแบบเนี้ยคือมันจะเป็นก้านด้ายแบบเนี้ยนะคะแล้วก็บางเป็นใส่แล้วแบบธรรมชาติมากเลยคืออันที่แอมติดอยู่ที่ตาตอนเนี้ยคือใส่ได้แบบในชีวิตประจำวันได้เลยอ่ะคือมัน ดูยาวแล้วก็ห่างๆมีความ คือใส่แล้วดูธรรมชาติอ่ะไม่ได้ดูแบบเวอร์วังมากอ่ะสวยนะคะคืออันเนี้ยแล้วเบอร์เดี๋ยวแอมเขียนไว้ให้ตอนที่แอมตัดวิดีโอเลยกันนะคะแอมหาคือในกล่องอ่ะมันไม่มีเพราะว่าอันเนี้ยมันกล่องหนึ่งจริงๆมันมี10คู่เนี่ย200บาทแต่ว่าถ้าเกิดเราเอา mix กันได้3แบบเนี่ยจะเป็น250แอมก็เลยสั่งแบบเป็น mix กันมา mix กันมาเนี่ย2รุ่นก็คือ250แต่ว่าอันนี้คือลองดูเดี๋ยวต่อไปคือเห็นเนี่ยแอมใช้แต่รุ่นเนี้ยหมดแล้วอันนี้ยังไม่ได้ใช้เลยเพราะนั้นคือเดี๋ยวสั่งใหม่จะสั่งแต่อันเนี้ยมาอย่างเดียว210คู่200บาท10คู่นะคะเขาขายในไอ ชิ้นต่อไปก็คือยาสระผมนะคะเขาเรียกว่ายาสระผมแชมพูสระผมกับครีมนวดผมอันนี้เป็นของ ชาววอชิงตันนะคะ คืออันเนี้ยแอมเคยไปงานเขาถ้าใครดูใน IG กับ นี่เอามาจากห้องน้ำคือยังเปียกอยู่เลย คือแอมไปงานเปิดตัวของเขาที่เป็นเขาก็แจกมาหลายสูตรนะคะและแอมก็คือใช้หมดทุกสูตรแล้วก็สูตรอื่นไม่ชอบเพราะว่ามันผมแห้งแต่ว่าคือสูตรเนี้ยนะคะคือสูตร Shine Booster มีขายใน Boots เท่านั้นนะคะหลอดละ380บาทขนาด250 ml ซึ่งจริงๆแอมว่าคือราคาคือถือว่าแบบราคาแพงเหมือนกันถ้าเทียบกับแบบปริมาณกับราคานะแต่ว่าคือที่มาใช้แล้วชอบเลยคือตอนแรกๆเนี่ยใช้ก็ชอบแล้วหมดไปแล้วก็คือเราแต่เราก็แอมมันก็มากลับมาใช้โดบกลับมาใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือผมอ่ะมันเหมือนกับว่าเราอาจจะใช้ยาสระผม แบบเดิมนานไปหรือว่าอาจจะเป็นวัยเราหรืออะไรก็แล้วแต่นั้นคือ everything จริงกับเบลคือเราไม่รู้แต่ว่าคือแอมก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าคือ อย่างใช้โดบเนี่ยมันมีซิลิโคนเยอะใช่ไหมคือใช้แล้วผมนิ่มเลยแต่เราเลยรู้สึกว่าหรือว่ามันเป็นเพราะเราใช้ยาสระ แชมพูสระผมที่มันแบบมีซิลิโคนเยอะเกินไปมันเลยทำให้ผมเราร่วงหรือเปล่าอันนี้คือคิดเองไม่ได้มีข้อมูลใดๆ จากเรารู้สึกเองเฉยๆเนี่ยนะคะก็เลยแบบเราลองมาใช้อันนี้ดูก็เลยไปซื้อมาใหม่พอใช้ไปเนี่ย แอมใช้ไปชุดแรกชุดที่2เนี่ยแอมรู้สึกว่าคือก่อนที่จะเหมือนก่อนที่จะเปลี่ยนอะแอมสระผมอะคือผมปกติคนเราสระผมผมมันร่วงอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันร่วงแบบน่ากลัวแล้วคือลูบเอามาก็ร่วงคือแบบหวีก็ร่วงคือเต็มห้อง คือมันร่วงจนแบบเฮ้ยกูเป็นโรคอะไรหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้เลยนะแล้วผมบางลงได้เห็นชัดเจนมากคือแบบเรารู้สึกเลยว่าเวลารัดผมอะ ผมเราเหลือกระปอยแบบบางๆมากอะไรเงี้ยแต่พอใช้อันเนี้ย มันแอมรู้สึกว่าผมแอมร่วงน้อยลงนะคะคือไม่ใช่ไม่ร่วงนะร่วงน้อยลงแล้วก็มีผมอ่อนๆขึ้นแล้วที่สำคัญอะคือแอมไม่ต้องใช้คือบอกแอมจะไม่ได้ใช้น้ำมันใส่ผมอะไรเพิ่มเลยหลังจากสระผมเสร็จคือตัวยาสระผมเนี่ยสระเสร็จเนี่ยมันจะไม่ได้นุ่มแบบคือมันมีความหนืดๆนะอย่างโดฟอะถ้าใครเคยใช้พวกโดฟแพนทีนอะไรพวกเนี้ย สระแล้วมันจะมีความนุ่มเลยบางทีไม่ใส่ครีมนวดก็ยังนุ่มอยู่ในความในยาสระผมนะคะแต่ว่าเนี่ยไอตัวเนี้ยคือถ้าใช้ครีมตัว ยาสระผมอย่างเดียวเนี่ยผมยังรู้สึกแบบสากๆใช้ครีมนวดเสร็จก็ยังแบบพอล้างน้ำสะอาดเอาหมดก็ผมแบบไม่ได้รู้สึกว่าแบบนิ่มพลิ้วอะไรขนาดนั้นนะแต่พอผมแห้งเท่านั้นแหละคือมันจะแบบเบาผมแล้วผมแบบสบายไม่หนักอะนะคะแล้วก็ผมนิ่มแบบสลวยแล้วก็แบบไม่รู้ดีไม่หนักหัวเลยจำเป็นที่ต้องซื้อใช้มาต่อตอนนี้ก็คือใช้มาเป็นแบบชุดที่3ชุดที่4ต่อเนื่องมานะคะอยากให้ไปลองดูก็ได้สำหรับใครที่แบบอยากลองดูแล้วผมมีปัญหาอะไรเงี้ยนะคะก็ลองสูตร Shine Booster ดูนะคะต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะก็ของคุณแม่TK ของเรานะคะนั่นคือ Tattale เหรอ ใช่ไหมคุณแม่ถ้าเกิดคุณแม่พูดผิดก็คือต้องขอโทษด้วยอันนี้ TK ส่งมาให้นะคะแล้วก็ยังเห็นร่องรอยการแบบว่าคราบดำของลิปสติกที่เรายังล้างไม่ออกคือแอมมาปกติแอมซักแปรงอ่ะคือเนาะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือล้างแปรงเนี่ยนานมากกว่าจะล้างอ่ะเพราะว่ามันมีความขี้เกียจมันเยอะไงใช่ไหมคะแต่ปิดประตูด้วยลูกแต่ว่าคือใช้ของ TK อันนี้คือมันง่ายจริงแล้วมันเร็วจริงแล้วมันก็คือแบบพอแปรงเราเยอะๆเนี่ยอันนี้ไม่ได้อวยเพื่อนนะแต่ว่าเฮ้ยมันดีจริงๆแล้วก็ราคาเขาไม่แพงนะคะลองไปดูในเพจ TK ดูแล้วกันคืออันเนี้ยเป็นแผ่นยางแบบนี้แล้วมันก็มีปุ่มปุ่มปุ่มหลายอันคือจริงๆอ่ะมันไม่ต้องซีเรียสว่าอันไหนจะเอาไหนอ่ะคือคุณคิดว่าคุณล้างไปปุ่มไหนแล้วแปรงคุณสะอาดอ่ะคือคุณก็คือทำไปอ่ะจริงๆนะประมาณนี้นะคะก็แปะไปกับอ่างล้างหน้าเราปุ๊บไปมันก็จะไม่เลื่อนใช่ป่ะแล้วก็เปิดน้ำล้างอ่ะคือมันทำให้ล้างแปรงเร็วขึ้นแอมอ่ะ3 เดือนที่ผ่านมาแอมล้างแปรงไปแล้ว2 ครั้งซึ่งปกติแอมแบบบางทีแม่งแบบ4 เดือน5 เดือนถึงจะล้างแปรงในความสกปรกมาเยือนนะแต่ว่าพอมีอันนี้มันทำให้ล้างแปรงแบบเร็วขึ้นแล้วก็แบบรู้สึกเฮ้ยมันรู้สึกจริงๆว่ามันเร็วขึ้นอันนี้ไม่ได้แบบโม้นะพี่ไม่ได้โม้ลองดูนะคะอันนี้ใช้คู่กับ ตัวล้างแปรงของไดโซดีมากเลิศมากนะคะ60 บาทคือแอมใช้กับฟองน้ำด้วยแล้วก็กับแปรงแต่งหน้าด้วยนะคะอันนี้จริงๆมันเป็นสำหรับฟองน้ำแต่ว่าแอมใช้กับแปรง ก็สะอาดออกหมดจดนะคะสำหรับตัวนี้นะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะซึ่ง Blender นะคะสีดำจริงๆเนี่ยเขาบอกมันมีสีชมพูเขาบอกว่าคือสีดำเนี่ยมันจะมีความหยาบกว่ามันเอาไว้ลงรองพื้นที่แบบมีความแบบ หนาแต่จริงๆคือลงได้หมดแหละนะคะตัวนี้นะก็เป็นฟองน้ำที่ราคาแพงนะถ้าเทียบจริงๆกับตัวอื่นแอมไม่เคยลอง Real Techniques ไม่เคยลองแบบ อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ลองเยอะเลยไม่รู้ว่าความแตกต่างเพราะว่าคือลองตอนที่ซื้อใช้ก็คือซื้อใช้ Real Tech เนี่ย Beauty Blender มาหลายอันแล้วก็คือมันก็ยังอยู่แต่มันมีความแบบ อันนี้คือเพิ่งใช้เดี๋ยว เนี่ยคือใช้แต่ Beauty Blender มาแล้วมันคืออยู่นานมากแต่ว่าอันเนี้ยมันก็เริ่มแตกแต่คือใช้เนี่ยอันเนี้ยคือ 2-3 ปีแล้วนะยังใช้ได้อยู่แต่ว่ามันก็จะมีความแบบแตกเบาๆเล็กๆอันนี้คือซื้อมาล่าสุดนะคะคือเป็นฟองน้ำที่แอมว่าราคาแพงแต่คือใช้ได้นานจริงๆถ้าเทียบกับเวลาที่เราใช้แล้วก็ลงรองพื้นเนียนนะคะอันนี้นะโอเคต่อไปก็คือเป็นแป้งนะคะที่ ใช้ประจำตอนนี้ตัวนี้คือยี่ห้อ RCMA นะคะเขาบอกว่าจริงๆตอนที่แอมซื้อมาเนี่ยอันนี้ราคา650หรืออะไรไม่รู้ปริมาณมันเยอะแล้วก็เขาบอกว่ามันเนื้อละเอียดแล้วซื้อมาลองใช้เนี่ยคือมัน ใช้ประหยัดมากนี่คือใช้นี่แอมใช้มาประมาณเดือนหนึ่งนะ คือลดไปแค่นี้เองอะนะคะ คือมันเป็นแป้งสีขาวแต่พอทาไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นขาวแบบเป็นขาวนะคือมันเป็นแป้งที่สีขาวแต่พอเซ็ตกับรองพื้นเรารองพื้นไม่เปลี่ยนสีไม่ได้เป็นสีขาวแล้วก็บาง คุมมันไหมคืออันนี้ค่ะข้ามไปเพราะว่าคือหน้าแอมแบบไม่ได้เรื่องคุมมันอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าทำให้เรามาแทนกับตัวอื่นได้แล้วที่สำคัญคือ มัน หน้าไม่ drop นะแล้วเซ็ตลืมบอกไปคือแป้งตัวนี้แล้วตอนนี้แอมชอบใช้วิธีก็คือเอาฟองน้ำ พอเราแต่งหน้าเสร็จใช่ไหมคะคือเอาฟองน้ำเนี่ยแตะแป้งอะ กดไปให้มันเป็นเหมือนเขาเรียกเป็นการเบรกอะอันนี้คือต้องขอบคุณพี่ก้อยเชื่อไหมว่าตอนแรกเนี่ยแอมไม่ได้ใช้วิธีนี้ไม่ได้ดูฝรั่งไม่ได้ดูใครเลยแต่ว่า แล้วมันมีช่วงนึงคือแอมไม่ได้ดูวิดีโอ YouTube แบบแต่งหน้าอะไรเลยคือเหมือนกับแบบ blah blah blank ไปช่วงนึงคือเหมือนกับฟังเพลงอย่างเดียวเปิดเพลงฟังเลยอยากให้เพื่อนๆลองมาไปใช้กันหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะลองอาจจะใช้อยู่แล้วก็ได้แต่อันเนี้ยเทคนิคเนี้ยเป็นเทคนิคที่แอมมาดูที่พี่ก้อยบอกมานะคะแล้วก็ส่งลิงก์มาให้แอมดูแอมใช้มาแบบ3 เดือน4 เดือนแล้วตั้งแต่ที่พี่คุยกับพี่ก้อยน่าจะ 3-4 เดือนแล้วคือวิธีการเบรก ทำให้ใต้ตาของเราอะ ที่เราลงคอนซีลเลอร์มันแบบอยู่ทนมากขึ้นก็คือเหมือนเราเอาแป้งฝุ่นอย่างเงี้ยค่ะเทแล้วเราก็คือแตะแบบเยอะๆอะให้มันเป็นเหมือนแบบเยอะๆเลยอะกดไปใช้ฟองน้ำอย่างเงี้ยค่ะที่เราเปียกน้ำไปแล้วจากการที่ลงรองพื้นอะแปะไปเยอะๆเลยฟึบแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีก็คือเราก็แต่งหน้าอย่างอื่นแล้วก็มาใช้แปรง แอมจะใช้กับแปรง หล่น แอมจะใช้กับแปรงตัวนี้นะคะแตะแป้งมาแล้วก็คือมาฟึบฟึบเขี่ยออกคือมันจะทำให้แป้งที่เราเบรกไปอ่ะคือมันหลุดออกแล้วไอ้ซอกอะไรของเราทั้งหลายมันก็จะอยู่คือแบบมันก็จะแบบเนียนพอดีอ่ะ แล้วก็ทำให้อยู่ทนจริงๆแล้วตบท้ายพอแอมทำในเสร็จแอมก็จะตบท้ายตรงเนี้ยไม่ได้ตบทั้งหน้านะก็จะเอาเบอร์1อะค่ะเบอร์ที่มันขาวเนี่ยแตะอย่างเงี้ยมากดอย่างเงี้ย เฮ้ยแกมันกรีนมันดีมากคือมันอยู่ทั้งวันคือมันไม่ตกร่องคือมันแบบ เก๋มากมันดีนะคะโอเคแต่แอมไม่ใช้อันเนี้ยทั้งหน้านะถ้าเกิดสมมติว่าไปไหนจริงจังเพราะแอมไม่ชอบความที่มันเนียนมากมัน matte มากนะก็เลยแบบไม่ได้ใช้อันนี้แต่ว่าเอามาใช้อันเนี้ยโอเค เก๋มากนะคะต่อไปนะคะแบบไล่มาแบบอาจจะข้ามไปข้ามมาก็มิรู้ได้ ชิ้นต่อไปนะคะที่แบบ ติดมากแล้วก็คือแบบเพื่อนให้มาอีกอันหนึ่งแล้วเพราะว่าเพื่อนไม่ได้ใช้นะคะก็คือตัว LA Girl Pro Concealer ตัวนี้นะคะจะเป็นสีส้มเลยคือตอนแรกเนี่ย แอบมาอยากหาสีส้มอย่างเงี้ยมานานแล้วแต่ว่ามันไม่มีบางคนเขาก็เอา ลิปสติกสีส้มมาลองก่อนแต่ว่าคืออันนี้มันคือคอนซีลเลอร์นี่แกมันสำหรับเขาเลยโดยเฉพาะ คือเอามาทาอย่างเงี้ยเป็นหัวอย่างเงี้ยค่ะคือเรา ในบ้านเราอ่ะมันไม่มีสีส้มแบบที่ส้มเลยอ่ะแล้วเนื้อมันเป็นเนื้อที่บางมันไม่ได้เป็นเนื้อแบบ ครีมหนาๆนึกออกปะคือแอมลงคอนซีลเลอร์เนี่ยคือลงตัวนี้ก่อนนะคะเพราะว่าใต้ตาแอมดำ คล้ำ แอมก็จะลงไปก่อนปุ๊บแล้วก็ใช้ฟองน้ำเนี่ย เกลี่ยๆนะคะเสร็จแล้วก็จะใช้ตัวเนี้ย HD Concealer สี CW05 นะคะใช้อันนี้เสร็จแล้วก็แปะไปพึบๆๆไป แล้วก็ใช้ฟองน้ำเกลี่ย แล้วก็มาใช้ตัว Naked Skin มันจะออกขาวกว่าตัวเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือ3ตัวนี้ เป็นคอนซีลเลอร์ที่ อยู่แบบ อยู่ทนแล้วมันแบบไม่ตกร่องแล้วมันแบบ match กันมากมันดีมากคือมันทำให้ใต้ตาแบบ เหงียกๆที่แบบดำๆมันดีมากนะคะก็คือ3ตัวนี้นะแต่ว่าที่โปรดดีเลิศประเสริฐสีมากนะคะสำหรับ LA Pro สีส้มนะต่อไปนะคะก็จะเป็น ตัว primer ที่ใช้จริงจังมากจนหมด แล้วก็ไปซื้อมาอีก นะคะ ก็คือตัว Baby Skin นะคะInstant Pore Eraser คือมันจะเป็น primer ที่เป็นเนื้อซิลิโคนเบาๆนะราคาไม่แพง300กว่าบาทจริงๆ คือใช้ดีแล้วก็แต่ล้างหน้าให้ออกเพราะว่าแต่ถ้าคนแบบไม่ชอบ primer ที่มีซิลิโคนอาจจะไม่ชอบนะคะแต่แอมใช้ตัวนี้มาตลอดเลยตอนนี้ คือส่วนใหญ่3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยชอบตัวนี้เพราะว่ารู้สึกใช้แล้วหน้าเนียนนะคะแล้วใช้บางๆนะไม่ต้องเยอะมากใช้นิดเดียวแล้วรู้สึกแบบแต่งหน้าทำอะไรเสร็จหน้ามันดูเนียนจริงๆนะคะสำหรับตัว primer ตัวนี้นะถูกแล้วก็ดีด้วยประจำเลยนะคะในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็คือใช้คู่นี้เหมือนเดิมค่ะคือใช้ตัวเนี้ยแอมจำได้มีตอนนั้นไปบ้านโบก็ทักว่าพี่แอมทำไมหน้าเนียนจังดูแบบผิวดีมาก นี่คือแบบไม่ได้เจอโบมาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยนะแล้วก็ไปบ้านสาลี่ก็คือเหมือนไม่ได้เจอกันแบบนะแบบน่าจะแบบเป็นหลายอาทิตย์เป็นเดือนอะไรเงี้ยไปเจอสาลี่ก็บอกพี่แอมหน้าดูเนียนมากอะไรเงี้ยเราก็แบบสองคือเราใช้ตัวนี้ไงคู่กันแล้วก็มีคนทักเราจากคนที่แบบไม่ค่อยได้เจอเราใช่ป่ะคือแบบบอกว่าเราหน้าเนียนหน้าดูแบบเนียนดูหน้าเด็กแล้วก็แบบ พอแบบมาทักนี้สองคนเนี้ยเจ๊เลยใช้แต่คู่นี้ตลอดเวลาเราไปไหนอะไรเงี้ยนะคะนั่นก็คือ S Pro ตัวที่เป็น Nude Liquid Powder SPF 34 PA บวกบวกตัวนี้จะเป็นแบบ น้ำเลยนะคะต้องเขย่าส่วนตัวนี้จะเป็นRimmel Wake Me Up Foundation นะคะแอมใช้สี200 Soft Base คือใช้คู่กันในปริมาณที่อันนี้หยดเดียวนะคะเพราะนี้มันจะขาวแล้วมันจะมีความแบบ คือจริงๆใช้ตัวนี้อย่างเดียวก็ได้แต่แบบพอใช้คู่กันแล้วมันก็คือ work อะก็เลยรู้สึกว่าแล้วมีคนทักว่าหน้าเนียนก็เลยใช้ตัวเนี้ยคู่กันมานะคะ ก็เป็น favorite แล้วก็อันนี้มันใช้นิดเดียวไงมันยังเหลือครึ่งอันนี้จะหมดแล้วแอมก็สั่งเพิ่มมาใหม่แล้วนะคะแบบไปแบบเร็วๆรองพื้นตัวต่อไปที่ใช้สลับไปสลับมากับ ในช่วงที่ผ่านมาที่ดีอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็คือใช้นิดเดียวมากก็คือ Laura Mercier ตัวที่เป็น Candy Glow Soft Luminous Foundation ตัวนี้นะคะแอมซื้อสี Macadamia แอมใช้สี Macadamia นะคะคือมันเป็นรองพื้นที่ ต้องใช้มืออะเกลี่ยคือใช้ฟองน้ำปุ๊บมันจะหายไปเลยอะ คือตอนแรกน่ะมันคือเป็นรองพื้นที่บิวไม่ได้ในความรู้สึกแอมนะเป็นรองพื้นที่บิวไม่ขึ้นด้วยนะคือต้องการความปกปิดแบบเยอะๆแอมว่ามันไม่ได้อะแต่ว่าคือมันเป็นรองพื้นที่ทำให้หน้าดูแบบ หน้าดูดีหน้าดูแบบเหมือนมีคือผิวดีขึ้นมาอีก step หนึ่งแต่ว่าในรอยที่แบบต้องการให้หายใครต้องการความปกปิดเยอะๆเนี่ยรองพื้นตัวนี้ไม่โอเคนะคะแต่ถ้าใครต้องการแบบเฮ้ยหน้าดูใสๆดูแบบเฮ้ยเป็นธรรมชาติแบบ ทาไปตอนคืนแล้วดูเล่นแสงไฟเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแบบแอมว่าตัวนี้โอเคแต่ว่าคือเหมือนแต่งหน้าแบบเหมือนไม่ได้แต่งอะตัวนี้จะดีมากนะคะแต่ต้องการความปกปิดปังตัวนี้น่าจะข้ามไปตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบแต่ว่าที่ไม่ค่อยได้ใช้คือแอมเป็นโรคจิตอย่างหนึ่ง รองพื้นแพงๆอะบางทีจะเก็บไว้ไม่ค่อยได้ใช้แบบอะไรเงี้ยเพราะอะไรรู้ปะคือกลัวหมด และตอนเนี้ยคือมานั่งไล่ใช้รองพื้นที่แบบเป็นของแบบ high-end เพราะว่าคือแบบบางทีมันนานไงก็คือต้องมาเก็บใช้อะไรเงี้ยคือความที่แบบว่าคือกลัวหมดอะไรเงี้ยคือจะใช้ drugstore ในชีวิตประจำวันมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าคือกลัวหมดเปลืองอะไรเงี้ยนะเป็นไหมใครเป็นแบบนั้นบ้างนะก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ดีงามนะคะอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็น primer อีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้คู่กันกับตัวนี้เลยใช้2ตัวก็คือใช้ข้ามไปข้ามมาก็คือตัวนี้เป็น Becca นะคะ Becca ที่เป็น primer อ่ะคือแอมจะใช้ตัวนี้ก่อนลงก่อนแล้วทิ้งไว้สักแบบพักหนึ่งแป๊บหนึ่งให้ตัวนี้มันเซ็ตก่อนแล้วก็มาใช้ Becca Becca เนี่ยจะใช้แค่จุดอย่างเงี้ยจุดอย่างเงี้ยค่ะคือจะไม่ได้ใช้ทั้งหน้านะจะใช้แค่แบบอย่างเงี้ยช่วงที่ต้องการความแบบ มีสปอตไลท์ขึ้นมาก็จะใช้ตัวนี้คือใช้ primer คู่กัน2ตัวก็จะช่วยให้หน้าเป๊ะปังเวอร์นะคะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ยังใช้ต่อเนื่องมานะคะก็คือจะเป็น S Pro Dewy Face Glow ก็คือใช้ผสมกับรองพื้น ตัวนี้แหละคือใช้มันผสมกันเลยนะคะแล้วก็ใช้ส่วนใหญ่จะใช้ผสมรองพื้นอยู่สม่ำเสมอสำหรับ S Pro Dewy Face Glow ตัวนี้นะคะต้องการความฉ่ำวาวอยู่ถึงแม้เราคือต้องบอกว่าหน้าแอมผิวค่อนข้างไปทางแห้งนะคะก็เลยใช้อะไรพวกนี้ประโคมได้จนไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเยอะเกินไปนะโอเค ต่อไปนะถึงไฮไลท์กันนะคะไฮไลท์ที่แอมใช้สลับไปสลับมาอยู่ก็คือ2ตัวนี้ก็คือ Becca นะคะสี Pearl ก็คือเป็น Becca สีขาววันนี้แอมก็ใช้มานะคะที่เป็นสีขาวอะ่ะ คือปัดแล้วก็เกลี่ยๆมันจะเป็นไฮไลท์สีขาวเลย คือต้องปัดเบามือแต่ว่าชอบเพราะว่ามันจะดูหน้าแบบดูสว่างขึ้นนะ แล้วก็แต่ Becca แนะนำเลยนะอย่าพกเลยแอบมาพกตัว Becca ที่เป็นแบบอันตัว สีโอปอลเหลืออยู่สีเดียวแอบโอปอลคือได้ไซส์เล็กมา พกติดกระเป๋าคือพอแบบหล่นคือไม่ได้คือหล่นทั้งกระเป๋าอะไม่ได้หล่นแบบถือแล้วหล่นนะโป๊ะลงไปพอหยิบออกมา Becca แตกค่ะกระจุยค่ะตอนนี้คือเหลือแต่ซากแล้วก็คือเหลือแบบเป็นผงๆอะเก็บไว้ก็เลยไม่ได้เอามาใช้นะคะแต่ว่าคือความที่เนื้อมันนิ่ม Becca ไม่ควรพกไปไหนนะแอมว่านะควรจะพกอะไรที่แบบ มันทนทานนิดนึงนะคะก็จะ มันจะแตกง่ายไม่ควรพกควรเอาจะนักเหมือนเป็นภรรยาควรมีคนบอกว่าภรรยาไว้บ้านขึ้นหิ้งเราควรจะเอากิ๊กพกไปข้างนอกเพราะว่ากิ๊กทนทาน เราควรจะเอาอะไรพวกนั้นไปนะคะอีกตัวหนึ่งที่ใช้สลับกันก็คือHourglass นะคะตัวนี้จะเป็น สี Euphoric Strobe Light นะคะตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์ตัวหนึ่งที่แบบ สวยงามตามธรรมชาติใช้คือตอนแรกเนี่ยชอบใช้เปียกแต่เปียกเนี่ยพอใช้ไม่ดีมันจะเป็นปื้นนะคือแบบสมมติถ้าแตะน้ำเปียกแล้วแบบปุ๊บเลยแล้วมันแบบมันติดเลยมันอยู่อย่างนั้นมันจะเป็นเส้นเลยก็เลยตอนนี้ใช้แบบไม่เปียกอะค่ะใช้แบบแปรงปัด มันก็จะสวยแบบดูเป็นธรรมชาติอะนะคะสำหรับสีนี้ สวยงามมากชอบนะคะตัว Eyeshadow Palette นะคะที่ใช้แบบ จริงจังอยู่2อันเลยเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือตัว Too Faced Chocolate Bar 1กลับมา1 <laughs> กลับมา1นะคะนี่ คือมันก็วนอยู่สีพวกนี้แหละจริงๆคือ1อ่ะเป็นสีที่สวยเหมือนกันคือ1กับ2อ่ะใช้ได้หมดเลยแต่ตอนนี้ที่ผ่านมาแอมใช้ตัว Chocolate Bar 1นะคะแล้วก็ชอบตรงที่มันมีไฮไลท์สีขาวตรงนี้คือเอามาทำแบบใต้โหนกคิ้วเอามาทำแบบไลท์ดั้งได้ด้วย นะแล้วสีเนี้ยสีน้ำตาลเนี้ยคือ palette เนี้ยมันไม่มีสีดำเข้มนะแต่คุณเชื่อไหมว่าสีน้ำตาลอันเนี้ยคือมันแบบเหมือนดำคือมันเป็นน้ำตาลที่ออกเป็นแบบเหมือนมีเขียวเหมือนมีอะไรด้วยอ่ะคือวันนี้แอมใช้อันเนี้ยแต่งหน้าแต่งตา โดยที่ไม่ได้มีสีดำอะไรขัดเบ้าเลยใช้อันเนี้ยขัดเบ้านะคะคือแบบจบเลยอันนี้นะคะ แล้วก็ที่ใช้สลับไปสลับมาอยู่ก็คือตัว Tartelette in Bloom ตัวนี้นะคะก็ใช้สลับไปสลับมาเหมือนกันเป็นอะไรที่แบบ2อันเนี้ยมีแล้วชีวิตแบบอยู่รอดปลอดภัยมากนะคะ ส่วนแบบแก้มนะคะก็เป็นอะไรที่ผ่านมาก็ใช้แต่ palette นี้อย่างเดียว แต่ใช้อยู่แค่แบบ 2-3 สีอะเธอนึกออกปะคือใช้สีนี้วันนี้ใช้สีนี้กับสีนี้สลับวันนี้ใช้2วันนี้ใช้สีพรีมกับสี อันเนี้ย Fetching เหรออันสีแรกอะกับสีครีมเนี่ยวันนี้ปัดแก้ม2สีนี้นะคะ สีชมพูเนี่ยเป็นสีที่แบบไม่ค่อยได้ปัดเลยอะปัดอะไรแล้วโดดทุกทีเลยอะแบบมันไม่ นะก็คุ้มค่านะคะคือแต่ว่าคือเป็นแพ็กเกจที่แบบเขอะมากตอนนี้ไม่สามารถจะดูแลอะไรให้มันได้ดีกว่านี้แล้วสำหรับ ตัวนี้นะไปนะคะก็อันนี้ คือถ้าสังเกตเห็นปกติเนี่ยแอมแต่งตาแอมจะไม่เคยใช้ดินสอสีขาวหรือสีครีมเนี่ยมาเขียน เดี๋ยวให้ดูซูมใกล้ๆ เนี่ย คือจะไม่ค่อยได้ใช้ข้างล่างนี่เท่าไหร่แต่ว่าเหมือนช่วงนี้อินคือดูแบบไปดูน้องคนหนึ่งชื่อน้องนัทเป็นกระเทยอะที่แบบสวยมากอะชื่ออะไรไม่รู้ชื่อน้องนัทเขาจะมีรายการสะบัดแปรงอะไรเงี้ยดูแล้วแบบพอแต่งแล้วแบบโอ๊ยฉันหรือไม่ไปซื้อตามตอนแรกจะไปซีโฟล่าเพื่อจะไปซื้อ ตัวดินสอที่น้องเขาใช้เพราะว่าแบบดูเขาติดทนแต่ว่าคือไม่ได้ไปสักทีนึงก็เลยไปหาอันอื่นมาแทนตอนนี้ก็คือที่ชอบก็คือเนี่ยก็คือจะเป็นของ Essence เนี่ยค่ะ จะมี Essence กับของMaybelline ที่ใช้อยู่ตอนนี้ที่เขียนข้างใน inner liner ข้างในแบบอย่างเงี้ยมันจะดูตาแบบดูโตขึ้นดูเห็นไหมดูแบบโอเคไหม ถ้าโอเคก็ไปตามกันมาซะนะอย่างเงี้ย ดีคือจริงๆแอมใช้อยู่ตอนนี้แอมมีดินสอสีขาวเนี่ยที่ใช้เป็น favorite เนี่ยอยู่3อันนะคะ ก็คือตัวของ Essence เนี่ยอันนึง แล้วก็ของ Color Show Maybelline เนี่ย หาซื้อได้ง่ายเนี่ยค่ะอันสีขาวอันนี้จะเป็นสีอ่ะหมดไปละสีเนื้อค่ะอันนี้จะเป็นสีนี้มันมีวิงวิงอย่างนี้ แล้วก็อันที่เป็นของ Essence อันเนี้ยก็จะเป็นสีเนื้ออย่างนี้ คือทั้ง3อันอ่ะคือเขียนแล้วแบบถือว่าติดทนนะเพราะว่าเราอ่ะเขียนข้างในมันจะมีน้ำตา มีอะไรเงี้ยออกถือว่าคือมันก็จะค่อยจางลงแต่มันจะเห็นเป็นแบบเงาขาวๆอยู่อ่ะแอมถือว่า3ตัวนี้โอเคนะลองไปตามดูนะคะ อย่างของ Color Show อ่ะคืออันที่เป็นเนื้อด้านอ่ะมันจะเป็นสีขาวแต่ถ้าเป็นสีเงี้ยมันจะเป็นวิ้งวิ้งหน่อย ก็ถือว่าใช้ได้นะถ้าคือความหาซื้อง่ายเพราะว่า Essence ไม่ได้อยู่แบบในบูธในห้างหลายแบบมันไม่ได้มีทุกวสันต์หรือบูธแล้วมันมีบางสาขาเท่านั้นอะไรเงี้ยนะ ชิ้นนี้เป็นสกินแคร์บ้างนะคะที่จริงสกินแคร์ก็คือยังใช้ routine อยู่ที่ใช้แต่เรายังไม่เคยพูดถึงตอนเช้าแต่ว่านี่แอมจะพูดให้ฟังว่าแอมใช้ Estee Lauder ตัวเนี้ยที่เป็นสีม่วงเนี่ย คู่กันกับตัวเนี้ย ที่เป็น Estee Lauder คือ Advanced Time Zone Night เนี่ยค่ะ อันนี้คือใช้ตอนคืนนะคือตื่นมาหน้านุ่มมากแต่ว่าคือแค่ใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวอ่ะก็รู้สึกได้เลยว่าคือตื่นมาหน้านุ่มมากเพราะว่าตอนนี้คือ Night Repair แอมหมดแล้วนะคะก็แบบหน้ามันยืดหยุ่นอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยนะคะ ในความรู้สึกใช้เหมือนแบบมันเหมือนมีซิลิโคนนะแต่แอมอ่านอ่ะมันก็แบบว่าในส่วนประกอบอ่ะมันก็ไม่ได้เขียนว่าซิลิโคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าคือใช้มันจะมีความรู้สึกนิดนึงว่ามันเหมือนแบบ มันวุบแห้งเลยอ่ะคือพอมันทาไปแล้วมันแห้งเลยมันเป็นเนื้อมันจะเป็นแบบ อย่างเงี้ยค่ะคือเป็นสีอย่างเงี้ย คือทาไปปุ๊บมันเหมือนแบบพอวนๆไปอ่ะ มันแห้งเลยคุณคือมันแล้วมันแห้งปุ๊บแล้วมันเหมือนแบบ กลิ่นมันก็มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคือน้ำหอมใช้ได้เหมือนกันคือคนแพ้น้ำหอมอาจจะแบบเนี่ยแล้วมันดูแบบคือทาไปแล้วผิวมันลื่นๆเลยอ่ะคือมันเหมือนมีอะไรเคลือบๆทันทีเลยอ่ะ แต่ตื่นมาหน้านุ่มนะคือเนี่ยไม่รู้สิคือชอบนะคะใช้แล้วก็รู้สึกชอบรู้สึกแบบเฮ้ยดีอ่ะนะดีงาม ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นลิปสติก จริงๆเนี่ยลิปสติกสีคือช่วงนี้แอมจะชอบใช้สีโทนแบบน้ำตาลอิฐ น้ำตาลออกสีส้มอะไรประมาณนี้นะคะที่คือแบบชอบมากเลยตอนแรกนะก็คือใช้3สีนี้ผสมกันนะคะนั่นก็คือสี NYX Way ที่เป็นส้มแจ๊ดๆนะคะแล้วก็สี KAE ของ Colourpop ที่เป็นเนื้อ matte แล้วก็คือตัว Jeffree สี แมนอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งแอมอ่านไม่ออกเนี่ยคือ3สีเนี้ยผสมกันนะคะเดี๋ยวแอมจะ ทาตรงนี้ให้ดูของเจฟฟรีย์สีเดียวมันจะอ่อนถูกปะคะแล้วก็สีของ KAE เนี่ยคือทามันจะออกน้ำตาลแบบคือทาเดี่ยวๆเนี่ยทาไปสักพักนึงก็จะเข้มมากนะคะนี่ แล้วก็สีนี้ก็คือส้มที่แบบแอมเคยทาเดี่ยวๆแอมรู้สึกว่ามันออกแบบนีออนไปอย่างเงี้ยแต่พอ3สีเนี้ยมันมารวมกันเดี๋ยวแอมจะผสมให้ดูเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นสีนี้ พอ ยังไงดี พอ3สีเนี้ยนะคะผสมกัน มันก็จะเป็นสีนี้ ที่แบบสวยอะแล้วคือความที่มันเป็น3สีผสมกันอะ มันสามารถเวลาผสมแต่ละครั้งบางทีมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าบางทีสีนั้นเยอะสีอ่อนเยอะกว่าสีส้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้เป็นสีที่แบบสวยขึ้นมาอีกสีหนึ่งนะคะแล้วเป็นสีโปรดมากแต่ว่าคือช่วงหนึ่งเนี่ย แอมก็จะใช้ของแอมชอบลิปสติกของ Colourpop ที่เป็นเนื้อซาตินวันนี้แอมก็ทาเนื้อซาตินสี Two Paste ก็พอมาเจอกับ Give Me Go 2 เดือนหลังที่ผ่านมาก็คือใช้แบบบ่อยมากแอมมีทั้งหมด5สี นะคะแต่ว่าสีที่แบบเป็น favorite แล้วแบบอยากคือแบบแนะนำเลยก็คือสีแบบทาแล้วปากสวยชอบมากคือ2สีนี้คือสี Daddy กับสี Pumpkin Country OG นะคะสีนี้คือเป็นสีที่แอมผสมแบบแล้วต้องการสีนี้อ่ะมันคือสีนี้เดี๋ยวให้ดู เนี่ย มันคือสีที่แอมแบบผสมอ่ะแล้วแบบว่าต้องการอ่ะเนี่ยเห็นปะ คือสีมันสวยมากคือมันเป็นสีส้มอิฐที่ทาแล้วดูแบบว่า ทาแล้วดูแบบหน้าสว่างอ่ะสวยอ่ะแล้วเนื้อมันดีอะค่ะเนื้อมันดีมันเป็นเนื้อ matte ที่เนื้อแบบไม่แห้งจนเกินไปแล้วก็บางแต่ว่าคือทาทับได้อะไรเงี้ยไม่ได้หนาเหมือน Colourpop อันนี้สีอันสี Daddy สีใกล้เคียงกันแต่จะออกน้ำตาลมากกว่าเนี่ยค่ะ สวยไหมสวย ก็ Give Me Go เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้คือใช้เกือบทุกวันนะคะกับColourpop เนื้อซาตินสวยมากนะคะลูกชายมาแล้วตัวเล็ก ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องแอมนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe ให้แอมด้วยนะคะแล้วก็แอมมีเพจชื่อแอมเมาส์นะคะกับ IG นะคะก็ IG เนี่ยน่าจะเป็นแบบส่วนตัวด้วยแล้วก็ลงรูปอะไรพวกที่แบบ เครื่องสำอางแต่เนาะแต่ก็คือลงอ่ะแต่จะไม่ได้แบบเยอะเท่าแอมเมาส์นะคะแต่จะเป็น รูปที่เป็นลงใน Facebook ประจำเพราะฉะนั้นจะเป็นไลฟ์สไตล์ของแอมกับลูกๆอะไรเงี้ยนะคะก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ